พาไปเที่ยวคุนหมิง
ลองไปกินดอกไม้เมืองที่อาหารอร่อยและค่าครองชีพถูกหนึ่งวันชิลๆ
หลังจากที่เมื่อวานเรานั่งรถไฟมาจากเวียงจันทน์วันนี้เลยตั้งใจจะพักเที่ยวที่คุนหมิงหนึ่งวัน เอาจริงๆ คุนหมิงเป็นเมืองที่เราไม่ได้รู้สึกว่าแปลกหรือว่ากลัวเลย อาจจะเป็นเพราะที่เนี้ยดูปลอดภัยมาก หรืออาจจะเป็นเพราะภาษาจีนที่นี่กับที่เราใช้ตอนอยู่บ้านเป็นภาษาจีนสำเนียงเดียวกัน
เลยเป็น feel แบบตื่นเต้นมากกว่าที่ได้เห็นวิถีชีวิตหลายๆอย่างที่เนี้ยมีความคล้ายคลึงกับที่บ้านเรา
แล้วผู้คนที่เนี่ยคือใจดีมาก อย่างตอนที่เราพยายามจะหาซื้อเมมกล้อง ก็มีคนที่นี่แหละคอยแนะนำให้เราลองไปหาที่นี่สิที่นั่นสิ ความรู้สึกตอนที่ได้รับความช่วยเหลือมันรู้สึกน่ารักแล้วก็อบอุ่นมาก อันนี้แหละมั้งเป็นความรู้สึกที่เราชอบไปเที่ยวในที่ที่ไม่คุ้นเคย ความหวังดีความเผื่อแผ่พวกนี้มันทำให้ใจฟูมาก คือต่อให้สุดท้ายเราจะหาซื้อเมมไม่ได้แต่มันก็แบบแค่นี้ก็มีความสุขแล้วอะแล้วตอนที่เดินเดินไปก็ไปเจอเปียกุหลาบเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยแล้วก็เป็นขนมแปลกที่เราอยากจะลองชิมที่สุดเมยเคยเห็นในซีรีส์จีนที่หลิวยี่เฟยเล่นแล้วจำได้ว่ามันน่ากินมาก
ซึ่งพอได้กินแล้วก็คือแบบรสชาติอร่อย
เป็นเปียที่ข้างในเป็นกลิ่นกุหลาบจริงๆ เป็นกลีบดอกไม้จริงๆเข้าไปแล้วคือกลิ่นฟุ้งเต็มปาก
กัด
รู้สึกแบบทุ่งดอกไม้ทั้งทุ่งอยู่ในปากเราเลย แล้วเดินเดินไปก็ไปเจอร้านขายขนมจีนข้ามสะพาน อันนี้ก็เป็นของกินขึ้นชื่อของคุนหมิงเหมือนกัน เป็นร้านที่เดินสุ่มมั่วๆแต่คือแบบรสชาติดี ถ้าใครมีโอกาสมาคุนหมิงแนะนำให้มาลองร้านนี้คืออร่อยจริง อยู่แถวแถวอาสถานีรถไฟ ซึ่งถ้าได้มาลองนอกจากขนมจีนข้ามสะพานแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดคือเนื้อย่าง เนื้อที่เนี่ยเขาจะทำเป็นไม้เล็ก ๆ เป็นเนื้อแซมด้วยมัน แนะนำว่าหนึ่งไม้ให้รูดกินหนึ่งคำ
ตอนที่กัดลงไปอ่ะ มันตรงเนี้ยมันจะแตกแบบโอ้อุ่นเต็มปากอ่ะ หอมมากอร่อยมาก
จากนั้นเราก็ไปเดินเล่นกันที่คุนหมิง Old Street จะเป็นย่านถนนโบราณใจกลางเมืองคุนหมิง ที่เขาอนุรักษ์เอาไว้แล้วมาทำเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่เป็นแหล่งช้อปปิ้งชิคๆแล้วคือมีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก ถ้ามาคุนหมิงเราไม่รู้จะไปไหนลองมาเดินที่นี่เลย
จากนั้นก็ไปเดินเล่นกันต่อที่วัดหยวนทง
แต่อันเนี้ยเรามาเย็นมากวัดปิดไปแล้ว ก็เลยเปลี่ยนแผนไปที่น้ำตกคุนหมิงแทนความโชคดีของการมาเที่ยวจีนช่วงนี้คือพระอาทิตย์ตกเย็นมาก คือทุ่มหนึ่งแล้วฟ้ายังไม่มืดเลยอะน้ำตกที่เนี้ยจะเป็นน้ำตกเทียมที่อยู่ในสวนสาธารณะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นน้ำตกเทียมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แต่ต้องบอกก่อนว่าน้ำตกเนี้ยจะอยู่อีกฟากหนึ่งของเมือง จะอยู่ค่อนข้างไกลราคาไปกับแท็กซี่คือใช้ได้เลยแหละ เราจ่ายไปประมาณ หนึ่งร้อยหยวน และมื้อเย็นวันนี้ก็ปิดจบด้วยขนมจีนอีกแล้ว ชอบกินเส้นที่นี่มาก ตั้งแต่มาคุนหมิงเรากับเพื่อนคือกินเส้นทุกมื้อ มื้อนี้ก็เลยจบด้วยขนมจีนเหมือนเดิม แล้วก็มีสั่งปิ้งย่างมาแซมเฮ้ยแล้วปลาย่างที่เนี่ยอร่อยมาก
เนื้อข้างนอกอ่ะจะย่างจนแบบกรอบๆแต่ว่าข้างในเนื้อยังฉ่ำๆ
และภารกิจวันพรุ่งนี้ของเราจะเป็นการย้ายเมืองไปเฉิงตู คือจะได้ไปขึ้นเขาสีดารุณีแล้ว เป็นจุดที่เราตั้งใจไว้เลยว่าชีวิตเนี่ยต้องไปให้ได้ จะสวยแค่ไหนอลังการขนาดไหน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใน อี พี ถัดไป